นะครับผมเอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเมื่อกี้ test นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผม Fock นะฮะและตอนนี้เรากำลังอยู่ในเกม ROV กัน นะครับ เสียงมันก็จะดูง่วงๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะ <laughs> อัดแบบ อัดนิดนึงแล้วกันนะก่อนนอนอะไรอย่างนี้นะคือตอนแรกว่าจะเล่น แต่ไปมาๆแล้ว ขอเป็นผู้ชมก่อนแล้วกัน The Watcher นะครับ ผมเคยไอ้นี่อยู่ เคยเลยนะ เคยอัดลงอยู่ The Watcher อันนั้นเกมตึงท่านผู้ชมตึงจริง ตึงเปรี้ย อันนี้เรามาดูกันต่อนะฮะเกม ROV มีโหมดที่ เขาเรียกว่าไงอะ ชมเพื่อนที่กำลังเล่นอยู่นะไฮไลท์อะไรเงี้ยนะ คือผมเคยลงไปอยู่มั้งนะจำไม่ได้ละ โอเค อันนี้นะฮะเฮ้ยมีวาร์ปโชว์ด้วยเป็นไง Toxic นะฮะ Gaming โอ้โห Red Team Tower has been destroyed โอ้โหสวนไม่ทันครับเจอคิกซี่ ปกติผมจะอัดแล้วก็นั่งดูนะฮะ รอบนี้ใส่คำบรรยายหน่อยละกัน เบื่อแล้วอัดคลิปปุ๊บต้องแบบกินก่อนแล้วค่อยมาอัดไม่รู้เป็นไร แล้วเสียงมันก็จะ drop ซัมมันนี้อุ้ยลิงตึงนะเนี่ยท่านผู้ชมนะ เฮ้ยแวนก็ตึงนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนจากเป็นผู้เล่นมาเป็นผู้ชมที่ดีกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมกดรับชมแบบเรียลไทม์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ขึ้นมาเลย ขึ้นมาในวินาทีขณะนี้เลย
Super creep ถูกส่งออก
เหตุผลที่ผมทำแบบนี้เพราะว่า ใน TikTok มันลงได้แค่10 นาทีท่านผู้ชมนะ แต่ว่าใน YouTube มันลงได้ กี่ชั่วโมงกี่อะไรก็ว่ากันไป คือถ้าอันนี้เดี๋ยวดูก่อนถ้ามัน ขนาดอัดแบบเรียลไทม์แล้วมันยังเกิน10 นาทีเดี๋ยวผมต้องตัดนะครับ แต่ YouTube ไม่ตัดนะผมลงคลิปเต็มเลย เอาละครับฟาร์มกันไป ดูในมุมมองเนี่ยนะท่านผู้ชมมันจะแบบว่า ขยายหน่อย ถ้ามุมมองใกล้เราจะเห็น status ของทีมแดงและน้ำเงินนะ อันนี้มอง อันนี้ดูมุมไกลหน่อย รับบท The Watcher ครับผมนะมันก็จะมองเห็นทั้ง ทีมนู้นและทีมเรานะอุ้ยคิกซี่บอกอากาศข้างบนเป็นยังไง ทาร่าเกือบตุยเนี่ยเฮ้ยบาร์ทำไงอ่ะ เข้ามาขนาดนี้เลยนะฮะ เพื่อนไม่ตามนะ โอ้สู่อารมณ์ ทำการเก็บเจ้าจืบเข้าไป นะ ตายไหมไอ้เตะตายเฮ้ยทาร่าปั่น ตึงๆ triple เลยนะครับผม ท่านผู้ชมที่ เพิ่งเข้ามาดูก็น่าจะรู้จักเกมนี้ฮะเกม ROV เกม MOBA นะครับ ในมือถือนะ อุ้ยตายไหมทาร่าอุ้ยทาร่าเก่งว่ะ ทาร่าบวกว่ะท่านผู้ชมอุ้ยตายเว้ย โอเคมาทอดด้านล่างอยู่ ลิงทุบไหมลิงทุบไหมอุ้ย นี่ฮะดูของได้นะลิงออกอะไรบ้าง เห็นหมดเลยทั้งเซตเกียร์ไม่ใช่สูตรเตียเอ้ยเสียมเมีย มัวละมัวนะ
A red team tower has been destroyed.
ยีน่านะ Red Team Tower has been destroyed นะฮะ ลิงลบลิงโดดสู้ไหวหรือเปล่าไม่ไหวครับ แต่รู้สึกช่วงนี้ลิงโดนพับมานะท่านผู้ชมแพทนี้ สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ ทำตัวเป็นดีเจเลยผม บ่นนิดนึงเสียงก็เหมือนคนง่วงนอนแต่ก็ยังจะฝืนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีเวลาลงคลิปแล้วท่านผู้ชมผมต้องทำงานนะครับ ยังไงครับยังไง นี่นะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยว Watcher นะเห็นหมดเลยทั้งทีมนู้นและทีมเรา <laughs> ปรับได้นะปรับ ว่าเราจะมองเห็นเฉพาะทีมไหนหรือว่ายังไงนะ เอาแล้วตอนนี้การเงิน ทีมน้ำเงินนำอยู่นะ ทุกคนต่างก็มีไอดอล ในเกมนะของผมก็คืออาจารย์นนท์นะท่านผู้ชมเป็นใครก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ <laughs> นี่อันนี้แปลกนิดนึงปกติเราจะทำคอนเทนต์แปลกๆเฮ้ยเอาลงเกมนิดนึงนะท่านผู้ชม นี่บาดัมว่ะ บาดัมตึงเกินไปหรือเปล่า เอาว่าทีมนู้นใช้หลักการล่อคีปนะโดยการเอาตัวเองไปให้คีปตีนะแทนที่คีปจะเข้าไปตีป้อม สเต็ปนี้ผมเห็นแข่งเขาทำบ่อย ตึงครับตึงครับผมมาดูมุมใกล้กันนะดู status นิดนึงอันนี้ของยีน่าไปก่อน เราจะดูภาพรวมนะ carry หรือ แคร็กวะอะไรชื่ออะไรเรียนะ <laughs> แซวแซวแซว เขาไม่รู้นะว่ามี The Watcher แอบดูอยู่นะ
A red team tower has been destroyed.
เป็นผู้ เฝ้ามองนะ คือบางครั้งผมเล่นก็อาจจะมีคนมาดูผมเล่นนะผมไม่อยากให้เขามาดูเลยอายเขา <laughs> ก็แบบ แย่มาก5 นาทีแล้วเดี๋ยวผมไปแบ่งดาร์กนะ อุ้ยไฮเตะตึงครับผม ทาร่าหลบได้ไหมไม่ได้นะ อันติบาดัมมัน ปรับใหม่นะผู้ชมนะมันล็อกเลย แต่ผมเคยเล่นสมัยที่มันไม่ได้ล็อกนะ ครับหลบฝั่งตรงข้ามได้ นี่อันเลนโดนไปแล้ว
นี่มัน คุณ
แวนเขามานะแวน อะไรวะ แวนเวทเขตอันตรายนะครับท่านผู้ชมนะ เอาวะโมทอสกับยีน่า ไหวกันหรือเปล่าตรงนี้ ทีมน้ำเงินนะฮะเดินตีป้อมแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอใครเก็บเข้าไป อุ้ยตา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 ย เฮ้ยตึงโอ้โหเจอแวน เล่น safe นะฮะ ปกติแวนที่ผมเจอเนี่ยมันจะแอคก็คือแบบ เจอมาก็ โผล่มาเลยนะฮะ ลิงเราโหดไหมเนี่ยลิงเวล15แล้วนะ ไวมากครับท่านผู้ชม154ว่าเวลขึ้นไวแต่ของยังน้อยอยู่นะ ทีมนู้นรู้สึกจะเป็นคิกซี่ที่แบบว่า OP นิดนึง ยีน่าก็พอได้ ทีมนี้ผมเชียร์อีก ผมเชียร์อันเลนนะฮะ โอ้มอไซค์ขับผ่านบ้านนะ เดี๋ยวขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม ขอตัดก่อน โอเค เดี๋ยวผมอาจจะมีคลิปพิเศษนะฮะเพื่อเล่าที่สุดแห่งปี 2022 โดย Fox Channel นะ อันนี้พูดไว้ก่อนนะ อาจจะทำนะท่านผู้ชม เราว่างๆอะไรเงี้ย ถ้าแบบเราเพ้อพออุ้ยลิงทำไรลิง เฮ้ย ทำงี้เลยเหรอ ไม่จบได้เลยนะ เฮ้ยลิง อย่างนี้แหละลิงไม่กลัว ไม่จบแล้วไม่จบ โอ้ ดูว่าจบ ที่สุดแห่งปี 2022 ของผมก็คือไม่มีอะไรมากนะเราบ่นในคลิปนี้ได้เลยไหม จะต้องทำคลิปแยกให้มัน ใช้เวลาเนาะ เอาแล้วโดนไปก่อน ยังไงจบแชบจึ๊บ แวนตึงนะแวนตึงนะอันเลนนะ ถ้าไม่สวนก็ตายนั่นไงสวนก็ตาย แวนเวทครับผม เป่าหน้าหายเลยเราต้องมีทรอยนะ Medallion of Troy มันเป็นไอเทมกันเวทนะ ในส่วนในปี 2022 ของผมก็คือ ผมไม่มีอะไรเลยฮะก็แค่แบบว่า อกหักบ่อยฮะ เราก็มีความรักกันบ้างนะผู้ชมนะแต่ว่ายิ่งมีความรักก็ยิ่งเจ็บ ถือโอกาสพูดในคลิปนี้แล้วกันดูบวกกันไปผมสนใจเสียงโฆษกเลยฮะเขาพูด พร่ำเพ้อละเมอฮะเอ้างัดไหมถ้างัดตายก็มือตอสบอกแล้ว ตีอ่ะ โหโดนชัตดาวน์ ข้างบนว่าไง ได้ไหมสวย อย่างนี้ท่านผู้ชมคือแบบความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เจ็บปวดนะแต่เราก็ยังจะรักมัน เฮ้ย9 นาทีแล้วแต่ผมตัดแบ่งดีไหม เกมจะจบหรือยังจบเหอะ มาถึงทีมนู้นเลยมาจบเร็ว งั้นเดี๋ยวผมก็ไปตัดเอาแล้วกัน ปล่อยยาวไปเลยดูยูทูบมันยังได้ เฮ้ยเตะลำสวนสวยงาม โอ้ยเซ็กซี่เขาเล่นโหดด้วยเฮ้ยคลิปไหลไปตัวนึง เราไม่มี เป็นการ์ดนะประกัน ควายธนู มันคือควายธนูจริงใช่ไหมท่านผู้ชมเพราะมันเป็นอะไรไม่รู้มีเขาแล้วก็ถือธนูด้วย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
เดี๋ยวเขาไปตัดคลิปเอานะฮะตอนนี้ ดูกันไปก่อน เราก็ถือโอกาสพูดไปเลยแล้วกัน เจ็บปวดรวดร้าวนะทั้งร่างกายและจิตใจนะฮะ ผมในตอนนี้นะ มีไม่กี่อย่างนะที่แบบว่าจะเยียวยาจิตใจผมนะฮะ อันนี้อ่านแบบง่วงนอนเลยนะท่านผู้ชมนะปกติเสียงมันสดใสกว่านี้ หรือเปล่า เฮ้ย ลิงทุบลิงทุบ เฮ้ยตายน่ะเฮ้ยโมทอสตายว่ะ ออกของพอใช้ได้นะ โดดแล้วอเล็ก เฮ้ยเพื่อนช่วยเว้ย เฮ้ยลิงมันเล่นตุกติกไว้ท่านผู้ชม เฮ้ยลิงมันตุกติก เอ้าแล้วฮายาเตะยืนมอบเลยอ่ะ ทำไมไม่สู้อ่ะลืมตัวว่าตัวเองจะตายเกิด <laughs> เฮ้ยรอดว่ะ เฮ้ยลิงตึงครับลิงตึง สุดๆนะฮะปีนี้ ถามว่า ผมคาดหวังอะไรเกี่ยวกับช่องไหมเมื่อก่อนก็มี ตั้งพยายามทำให้แบบว่า ดูว่าจะมียอดซับตะไคร้เพิ่มไหมอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ทำใช้ได้ครับคือว่าเราต้อง อัดแบบ เขาเรียกว่าไง ให้มัน เขาเรียกว่าทำไปเรื่อยๆเป็นงานอดิเรกไป เพื่อจะมีท่านผู้ชมคอยดู คอยกดไลค์อะไรเงี้ยมีกำลังใจในการทำขึ้นมาบ้างเพื่อความเร้าใจในการทำช่องนะ แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับเปรี้ยงป้างระเบิดอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ยมันมีบวกแล้วถ้าบวกกันสองจุดอย่างเงี้ยผมจะดูยังไงวะเนี่ยตรงนั้นจบแล้วโอเคมาดูตรงนี้ต่อ ไม่บวกกัน <laughs> สองไฟไว้ท่านผู้ชมเอามีสามไปตรงนี้อีก ตรงนู้นยังไงตรงนี้รอดไหมไม่รอด แต่ตรงนู้นจบแล้วโอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ยมันตึงกว่าท่านผู้ชม ดูดิ บวกกัน3จุด บวกกันตรงนี้ หลังแม่น้ำไปตรงนี้อีก นะ บวกกันแบบ หลายจุดมากนะ ไม่บวกกันไฟเดียวเขาแยกกันสู้ก็ น่าสนใจท่านผู้ชม คาร่าทำไรอ่ะป้อมตีนะ ทาร่าก็ตึงอยู่นะ อ๋อทาร่าป่านี่หว่าใช่ ถ้าใคร roam วะ เดี๋ยวนะ อันเลน roam ผมว่าของแท้งเพราะผมนึกอันเลนเป็น offlane มาตลอดเลยนะ อันเลน roam ท่านผู้ชมก็ตึงอยู่นะเมื่อกี้ นี่ให้ดู status ดู assist ไม่เห็น อันเลน roam ตึงฮะ ลิงตายอยู่ว่ะ ทีมนู้นบาดัมตึงไหม roam เรา พอได้ครับผม เอาละฮะตึงครับตอนนี้19นาทีแล้ว ในเกมนะ19นาทีแต่เวลาอัพคลิปเราคือ12นาที เสียงง่วงมากเลยท่านผู้ชมง่วงมาก ใครดูคลิปนี้ขอให้เปิดเสียงนะจบคลิปนี้ลดเบาเสียงนะเพราะเดี๋ยวไปเข้าวิดีโออื่นหรือแอปอื่นมาตุ้มเสียงระเบิดไม่เกี่ยวเลยนะ ตอนนี้คอนเทนต์ถ้าช่องเราก็มีเกมกับ เกี่ยวกับไคจูนะ ทำที่ผมตามใจผมผมชอบ ตอนแรกว่ามีหลายคลิปเลยที่ผมอยากจะทำแต่ว่า ไม่อยากอ้างว่าไม่มีเวลา <laughs> นะต่อให้มีก็ ไม่ได้ทำนะท่านผู้ชมนะ ต้องขออภัยกันด้วย ไม่มีอะไรมีคอนเทนต์ญี่ปุ่นอย่างเดียว จะเปิด dark รอบที่2แล้วเห็นลิงหรือเปล่าเห็นลิงหรือเปล่าลิงมาทุบนะเอาไม่ทุบเอาสู้เอาสู้ เอามีแหลมมาตัวนึงบาดัม เอาแวนก็โดนแวนโดนล้วงแล้วยังไงพิกซี่ยกสวย แล้วยังไงไงจะเตะลำ หู เฮ้ยวะ ไฮเตะลำสวยจัด ไม่ตายด้วยไฮเตะเรา กี่ลำกี่ตัวไม่รู้ลำ4ลำ5มีเกี้ยวอะไรเงี้ย โอ้โหหวานเจี๊ยบ จะจบไหมไม่จบนะยีน่าเกิดเอายีน่าโดนอะไรตายไม่รู้ชม ต้องย้อนดูแล้ว <laughs> ยีน่าเกิดมาแล้วฮะ ผมเคยทำไปนี่ด้วยนะ อาวีคำหยาบมาก่อนนะที่ทาร่ามัน ตึงเกินไปหรือเปล่ามันเข้าไปอย่างนี้เลยนะ กลัวไม่ชนะนะกลัวไม่ชนะ กลัวจะไม่ชนะกันเลย เอาไฮเตะตาย เกิน40วิ แต่ทีมนู้นก็จะเกิดแล้วเหมือนกันยังไงฮะเปิดบ้านไม่ได้ตีป้อมก่อนไหม ตีเข้าไปตีแล้ว ลิงเกิดแวนเกิดเกิดหลายตัวถอยก่อนถอยทันไหม ใจเย็นใจเย็น อย่าลืมดันบนอันเล่น เอาว่ะเอาว่ะ นะฮะสามทางสตรีมมิ่งกันเลยทีเดียวเชียวนะท่านผู้ชมนะ เปิด dark ไม่ได้นะตอนนี้ป่ากับ carry ไม่พร้อม ป่ามี damage เท่าไหร่นะ แต่ก็เปิดว่ะนะครับ ขอเดี๋ยวผมโซนดูทีมนู้นหน่อยสิว่าอยู่กันอีกไกลครับผม ลิงก็ฟาร์มอยู่ไม่สนใจโอเค สบายแล้ว มี dark กันตึงๆเลย นะครับ แล้วก็ Slayer ตัวที่2นะครับ
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
เงินนำ 6,000 นะฮะ ทีมฟ้าเรา ตอนนี้อยู่ที่ step และจังหวะการเล่นเท่านั้นนะฮะเพราะว่าน่าจะ late game แล้วนะครับ late สุดๆแล้ว22 นาทีแล้วท่านผู้ชมนะ ยังไงครับยังไงแม่ เพลงพี่ตูนที่ลอยขึ้นมาเลยฮะชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้นนะ คือแบบ กว่าจะได้มากว่าจะเล่นกันจบแต่ละเกมเนี่ยนะแรงกันนะจากประสบการณ์ผมด้วย คือแบบ ตึงจริงกว่าแบบ โอ้ผมยากขนาดนี้ เอาไปต่อครับ เอาแล้วลิงหลบไป เฮ้ยแวนออกทอยไปท่านผู้ชมกลัวอ๋อกลัวยุ้ย ยุ้ยปลาพัดโดนทีนึงขาดครึ่งเลยฮะ <laughs> ตัวขาดท่านผู้ชม ล้มแบบวูบต่อให้ตัวไม่ขาดวูบเหมือนโดนเอลสูยิงไงท่านผู้ชม เอาแล้วมีการเปิดกันเล็กน้อยหรือเปล่า โดนดักขา รอดไหมรอดไหมรอดว่ะ ทีมนู้นเคลียร์ dark ไวมากท่านผู้ชมอุ้ยโหลิงโดนไปชกเดียวท่านผู้ชม ฟึบเลยหาย เกิดใหม่ เอาแล้วไฮเตะเข้าไปลำตึงๆโอ้โหเกือบตาย เอาละสั่งทางก่อนไม่ใช่เตะเราเข้าไปลำแรกแบบโหดมากท่านผู้ชม เฮ้ยคลิปที่บ้านเลย พิกซี่ที่กันได้ไหม เอาแล้วตอนนี้นะฮะมีคลิปอีกชุดหนึ่งเป็นปลาไฟสุดท้ายโมทอสไม่สนใจแล้วตีบ้านก็จบกันไป สิ่งหนึ่งที่สำคัญในแพทนี้เลยนะท่านผู้ชมนะก็คือ Dark Slayer นะหรือ God Slayer เพราะว่ามันแบบ คือถ้าเราได้นะแล้วได้บัฟแล้วเราไปบวกมีโอกาสชนะมากๆเลยท่านผู้ชมนะ เพราะว่ามันนอกจากว่าเราจะได้บัฟแล้วนะเราได้เกราะแล้วก็อะไรนะ ได้พวกคีปเพิ่มอะฮะพวกแวนการ์ดควายธนูที่มันจะช่วยเราตีป้อมแล้วก็ได้ God Slayer ตัวใหญ่มาเดินไปตีบ้านนะโอ้โหคุ้มค่านะผมชอบมากเลยนะ แต่มันเป็นข้อเสียนะคือแบบฝ่ายที่ไม่ได้ Dark เลยคือแบบ โอ้โหจนตรอกแน่นอนท่านผู้ชมนะคือถ้าเขาไม่สู้ไม่พยายามดันเลนหรืออะไรก็จบแน่นอนนะ มันเหมือนเมื่อก่อนสมัย RoV เปิดใหม่ๆนะท่านผู้ชมก็คือเราตี Dark ปุ๊บแต่เมื่อก่อนมันไม่มีมังกรBlack Monster หรือว่าVanguard หรือ God Slayer อะไรเงี้ยนะเมื่อก่อนมันเป็นแค่ ตี Dark ปุ๊บจะได้ buff สีเหลืองๆรอบเท้า ไม่ได้มีภาพประกอบไม่ตัดต่อนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือส่วน item นะฮะของทั้งสองทีมนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียด รับ damage กันเท่าไรใครทำอะไรยังไง teamfight ยังไงนะครับ item ประมาณนี้ โอเคสกอร์เกมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะที่ ถ้าดูคลิปนี้จบบอกเลยว่าไม่ง่วงก็เบื่อแล้วเปลี่ยนคลิปแน่นอนนะ <laughs> ง่วงมากเลยผม แต่ก็ฝืนนะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะก็ฝากติดตามมันด้วยนะแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็ เดี๋ยวก็ติดตามกันเชิญรับชมกันนะฟอกก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับและสู้ต่อไปกันนะครับทาเคชิโอ้เย่